ครับครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ท่านนักลงทุนทุกท่านค่ะ เจอกันทุกวันพุธนะคะ ในช่วงของความผันผวนของตลาดทั่วโลกขึ้นวันลงวัน โดยเฉพาะตลาดไทยนี่ อาการเป็นไบโพล่านะอาจารย์เนาะ
<laughs>
อาการหนักพอๆกับเวียดนาม ตอนนี้ 2ตลาดที่หนักอยู่ก็1เดือนที่ผ่านมาเวียดนามก็ลบไป
อ่ะ
11.61 เลยนะคะ ตอนนี้เหลือบวกแค่นิดเดียวเหลือบวก
อืม
2.2 จากเดิมที่โดดเด่นมากเลยนะคะ บวกไป 20 กว่าจุดนะคะ ตัว VN Index ตรงนี้Index ของเวียดนามก็อยู่ที่พันต้นๆ แข่งกันตกกับไทยนะคะ ไทยก็เมื่อกี้ที่อาจารย์บอก 1,366 ใช่ไหมคะที่เป็นโลต่ำสุดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าไม่ลงไปต่ำกว่านี้ก็น่าจะรอดนะ เมื่อวานก็เลยถือโอกาสปรับพอร์ตตัวเอง
<laughs>
เอาตัวที่กำไรแล้วก็มาซื้อตัวที่ถูก สุดท้ายก็ต้องคอยปรับคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ดูแล้วมันก็ขึ้นไม่พร้อมกันเนาะอาจารย์เนาะ ในเรื่องของตัวหุ้นแม้แต่การดูหุ้นเป็นรายตัวหรือว่าการดูตลาดแต่ละตลาดเนี่ยเวลา ตลาดแย่ๆเนี่ยมันก็มีตัวที่เด่นๆขึ้นมาให้เราขายทำกำไรแล้วเราก็ถือโอกาสช่วงนี้เปลี่ยนตัวไปด้วย ก็เลยจะมาหาโอกาสใน ตลาดตราสารหนี้แล้วก็ การลงทุนอื่นๆมาคุยด้วยกันในวันนี้นะคะ เพราะว่า สุดท้ายเวลาที่มันตกมันก็มีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนก็คือในเรื่องของโอกาสเราแทนที่เราจะนั่งบ่นนั่งเบื่อหรือว่าหนีออกไป นอกโลก <laughs> ที่อาจารย์บอกว่าให้หนีไปก่อนไปพักผ่อนเนี่ย ก็น่าจะใช้จังหวะนี้ในการปรับเปลี่ยนพอร์ตแล้วก็หาโอกาสในการทำกำไรหรือว่าหาโอกาสในเรื่องของการ หาการลงทุนในสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องบอนด์ยิลด์พุ่งสินทรัพย์ไหนน่าลงทุนค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เรื่องบอนด์ยิลด์พุ่งนี่ ตัว บอนด์ยิลด์มันก็มีที่คนดูเป็นหลักก็จะเป็น2ปีกับ10ปีนะคะ
อืม
ตอนนี้อย่างที่เราทราบเนี่ยตอนที่ไปที่อเมริกามาเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองนะคะ คนที่นั่นเนี่ยเวลาเขาลงทุน money market น่ะเขาได้ 5% นะอาจารย์ แล้วก็ฝากแบงก์มันก็ยังได้ต่ำเหมือนเราเหมือนบ้านเราเหมือนกันนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นใครจะเอาเงินไปทิ้ง ที่ 1-2% นะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็ย้ายมาฝาก money market เพราะว่าตัว money market เองเนี่ย ตัวบอนด์ระยะสั้นยกตัวอย่างอย่างบอนด์2ปีนี่ก็ปาไป 5% แล้วอย่างนี้นะคะ มันก็แล้วเป็นพันธบัตรรัฐบาลล้วนๆด้วยนะคะ มันก็เป็นการลงทุนที่น่าสนใจ มันก็เลย ทำให้เสน่ห์ของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมันลดลงอะนะคะ เพราะว่า ในช่วงที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ย คนก็กังวลอยู่แล้วเนาะ มันมีเรื่องสงครามมาแทรกอีก เอาเข้าจริงปีนี้เราคิดว่าเราจะสบายนะ เพราะว่าทุกอย่างมันน่าจะเริ่มดี ปรากฏมันไม่มีอะไรดีเลยนะอาจารย์ พอสงครามรัสเซียยูเครนมันยังไม่ทันซาก็มีสงครามใหม่มาแทรกใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วก็ไอตอนต้นปีที่มันมีปัญหาในเรื่องของ Silicon Valley Bank แบงก์เล็กแบงก์น้อยแบงก์ขนาดกลาง เสร็จแล้วก็มีดีลใหญ่ๆที่ทำให้ทั้งโลกตกอกตกใจก็เรื่องของ Credit Suisse นะคะที่ล้มไปอย่างเงี้ยมัน เท่ากับว่าเราอยู่กับข่าวร้ายมาทั้งปีเลยนะอาจารย์เนาะ
กับปีนี้ค่อนข้างจะเหมาปีหน่อยหนึ่ง
มัน
นะฮะ
โอ้โหปีนี้ต้องเรียกว่าหนักนะคะ
นั่ นหมายถึงว่าตลาดหุ้นโลกยังมีผลตอบแทนนะที่พี่ลีเล่าให้ฟังมานั่น
ค่ะ
โดย average ของทั่วโลกยังบวกอยู่
ยังบวก ขนาดเราเจอขนาดนี้
year to date เนี่ยยังบวกอยู่ ประมาณ 5-6% แล้วของอเมริกาอย่าง หุ้นใหญ่ใน S&P 500 คือเทียบเท่า Set 50 เรานี่ยังบวก 10%นะ อืม
ใช่ ถ้าเราดูล่าสุดเมื่อกี้เพิ่งส่องดูอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เลยรีบอัปเดตเลยล็อกตัวเลขมาให้ดูเลยว่า
ครับครับ
NASDAQ ขนาดร้ายสุดๆนี่ NASDAQ ก็บวก 22.7 ถ้าไม่มีข่าวร้ายนี่ป่านนี้
ใช่ใช่
NASDAQ น่าจะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า 40 เหมือน
อ่ะ
ไฮเดิมของเขาอะเนาะที่ตอนต้นปีที่มันขึ้นมา เกือบ 40% ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
ตอนนี้มันก็ลงไปเป็น 10% เหมือนกันนะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถือว่ายังไงก็ตามถึงแม้จะมีข่าวร้ายอะไรพวกนี้นะคะ NASDAQ ก็ยังบวก แต่คนบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว เพราะว่าถ้ามองแนวโน้มของเฟดที่ส่งสัญญาณบอกว่า จะมีโอกาสในการที่จะตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงไปอีกนาน ที่เขาเรียกว่า higher for longer นะคะ ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ความผันผวนเนี่ยมันกลับมาในตลาดหุ้น อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ มันเริ่มที่จะทำให้คนไม่ค่อยสบายใจนะคะ ถึงแม้ หลายๆคนก็เชื่อว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะทราบแล้วใช่ไหมอาจารย์
ก็
ว่าจะเป็นยังไง
เท่าที่ survey กันก็เกือบ 100% มั้งว่าน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยก็คือไม่ขึ้นนะฮะ
น่าจะตรึงไว้ใช่ไหมคะ
ในเที่ยวนี้ครับฮะ
ค่ะ แต่หลายๆคนบอกว่า อยากให้ขึ้นไปเลยจะได้สุดๆไปเลยว่าขึ้น
เออเออ
ไม่ต้องมานั่งขยับ
ใช่
แล้วก็พอขึ้นแล้วก็ตรึงไปให้นานไปเลย
ใช่
เอา เงินเฟ้อให้อยู่ไปเลย 2% 3% ก็ว่ากันไป แล้วถึงเวลาจะลดค่อยลด ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาว่า มานั่งลุ้นกันอีกว่าจะขึ้นอีกกี่ครั้ง พอขึ้นอีกกี่ครั้งจะหยุดขึ้นเมื่อไหร่ คือตลาดไม่ต้องการความไม่แน่นอน แต่อะไรถ้าเป็นข่าวร้ายนะ ถ้ามีความแน่นอนแล้วข่าวร้ายมาแล้วตลาดรับรู้รับทราบเนาะ งั้นตอนนี้เนี่ยก็ แต่โทนของการ survey ออกไปในแนวที่ว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย นะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ bond yield ตอนนี้ก็ ทรงทรงซาซาไปแล้วนะคะตอนแรกตกอกตกใจว่า บอลระยะยาวก็ขยับขึ้นมาสูงเกิน5นะคะแล้วก็บอลระยะสั้นนี่มันเกิน5ไป พักใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ก็เลย ในช่วงที่บอนด์ยิลด์สูงหลายคนก็บอกว่า ไม่รู้จะไปเสี่ยงทำไมกับหุ้นเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะมากนะคะโดยเฉพาะ เรื่องใหม่ๆที่เข้ามาแทรกไหนจะ กังวลเรื่องสงครามอาจารย์ว่าสงครามนี่มันจะบานปลายไหมคะเอาในฐานะที่อาจารย์นี่ผ่านสงครามมาเยอะมาก
ก็
ขอฟังขอฟังจากกูรูหน่อย
ไม่น่าจะบานปลายอะไรนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะบานเนี่ยบานมานานแล้ว
อ๋อ
เออคน
ค่ะ
คือคนที่จะแทรกแซงแทรกแซงมานานแล้ว คือเราจะได้เห็น
ค่ะ
ปรากฏการณ์อย่างทางสหรัฐอเมริกาทางอะไรนี่ยกกำลังยกอะไรเข้ามานานแล้ว แต่ถ้าอิหร่านจะเข้ามาก็เข้ามานานแล้ว มัน
แสดงว่าสงวนท่าทีกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่มันจะเป็นแบบ จำกัดเขต แล้วก็ที่เหลือก็เป็น
อืม
คล้ายๆเป็น proxy war อะไรประมาณเนี้ย ก็คืออิหร่าน
อาจารย์คิดว่าเขาไม่อยากให้มันบานปลายหรือว่าทำให้มันใหญ่โตเนี่ย
อืม
มันเป็นความกังวลเรื่องอะไรคะ
ก็คือเขาคือโลกมันอยู่กันประมาณอย่างนี้70-80 ปีแล้วอะ ตั้งแต่มีการตั้งรัฐอิสราเอล
อืม
หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ย
ค่ะ
มันจุดสมดุลมันอยู่ประมาณอย่างเงี้ยของโลก เออ
อ๋อก็คือลบกันแค่นี้แหละ
มัน เออ
มันไม่ต้องไปนั่งฆ่ากันตายถึงกับล้างผลาญกันจน
เออ ใช่
ถล่มทลายกันเรียบไปข้างหนึ่งใช่ไหมคะ
เออคือโลก คู่ขัดแย้งอะรู้ว่าควรจะ ทะเลาะกันประมาณไหนควรจะขัดแย้งกันประมาณไหน
วางตัวเองตรงไหน อ๋อ
ถึง
เพื่อให้อยู่ด้วยกันได้ต่อไปอย่างนี้หรือเปล่า
ถึงจะไปกันไปพอไปกันได้อะไรประมาณนั้นนะเออ
พอไปกันได้ เพราะว่าเวลาพูดถึงสงครามคนจะมองถึงเรื่องว่าคนหนึ่งต้องชนะคนหนึ่งต้องแพ้
เออ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนมองก็คือมองไปสุดขั้วไปเลยว่ามันจะ
อืม
กระทบไปในลักษณะที่มีพัฒนาการที่มันรุนแรงมากขึ้น
อืม
ก็เลยเป็นความกังวลว่าการถือหุ้น มันก็ไม่น่าจะปลอดภัย เรื่องของภาวะที่มันจะควบคุมไม่ได้แล้วก็มีพัฒนาการที่เลวร้ายมากขึ้น
อืม
อันเนี้ยค่ะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บางทีมัน ทางกูรูอะไรต่างๆก็ต้องยอมรับว่ามีการให้ความเห็นในหลายๆรูปแบบนะอาจารย์เนาะ มันก็เลยเป็นความไม่แน่นอนค่ะ ก็ ทีนี้ เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสมมติว่าตอนนี้ถ้าเราจะหาโอกาสจากสงครามดีกว่า หรือว่าความไม่แน่นอนเนี่ย แล้วก็ในช่วงที่ bond yield มันพุ่ง เป็นช่วงๆเราจะสังเกตว่าทุกครั้งที่ bond yield พุ่งเนี่ย มันจะอีกวันรุ่งขึ้นมันจะลง แสดงว่ามันมีคนหาโอกาสตรงนี้อยู่ นะคะ ซึ่ง ตัวกองทุนที่จะได้ประโยชน์ เรากำลังหาสิ่งที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แล้วกันเนาะ เรื่องความกลัวของสงครามแล้วก็ความผันผวนของตลาดเนี่ย ตอนนี้กองที่น่าสนใจก็จะเป็นกองตราสารหนี้โลกนี่แหละค่ะ ที่ คนตั้งคำถามว่าอยากจะให้มันพีคแล้วค่อยไปเข้า แล้วก็จะได้ของที่ถูกสุดๆนะคะอาจารย์หลายๆคนก็มองตรงนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเอาความเห็นของกูรูมา พูดเรื่องนี้สักอันหนึ่งนะคะ เป็นของทาง BlackRock นะคะ เขาบอกว่า อันนี้เป็นทาง investment strategist ของเขาอะนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยคอยจะจับจะจ้องซื้อของที่ถูกที่สุด แต่ในโลกของตราสารหนี้มันก็ทำไม่ได้เหมือนหุ้นนั่นแหละค่ะ
ครับ
คือเวลาเราจะซื้อหุ้นเราต้องเหมือนกับว่ามันก็ต้องประมาณนึงอะราคา มันไม่ใช่ว่า ทุกคนจะซื้อของได้ถูกสุด เพราะว่ามันเป็นมีปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าของมันดีจริงแล้วเราเห็นอัพไซด์เนี่ย บางทีเราก็ต้องยอมที่จะซื้อไม้หนึ่งไม้สองไปก่อน แล้วถ้ามันตกเราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไปซื้อไม้สามไม้สี่ นั้นตราสารหนี้ก็เหมือนกันในจังหวะนี้นะคะ ถ้า bond yield มัน peak เนี่ยในรอบ 16 ปีเลยนะคะ มันก็ควรจะเป็นจุดที่เราเข้าไปลงทุนได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทาง BlackRock เขาบอกว่าคาดว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงจะปรับสูงได้อีก เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ขึ้นนะอาจารย์ เขาบอกว่า แล้วเขาก็เชื่อว่าดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับสูงไปอีกสักพัก อันนี้คือ fact นะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นด้วยนะคะ fact and opinion ด้วย เขาบอกว่ายังไงเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนรออยู่ข้างหน้า ก็คือดอกเบี้ยมันน่าจะสูงขึ้นก็ได้ แล้วก็ อยู่ในอัตราดอกผลตอบแทนที่แท้จริงก็ปรับสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะกลัว เขาบอกว่าแนะนำให้นักลงทุนเริ่มเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตราสารหนี้ได้แล้ว เนื่องจากการจับจังหวะเข้าลงทุนเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยค่ะ อันนี้คือโค้ดคำพูดเขามาอีกทีนึง
อืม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 
จะได้ ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่สูงนะคะ
อืมอืมอืม
เขาบอกว่ามันมีโอกาสสูง ทีนี้มาฟังอีกเจ้าหนึ่งเป็น Head of Fixed Income Strategist คืออันนี้เราก็พยายามฟังจาก นักกลยุทธ์เนาะ ของพวกต่างชาตินะคะ นักกลยุทธ์ของ LPL Financial เนี่ย อันนี้เป็นทางของ Morningstar เขา ไป สัมภาษณ์มานะคะ เขาเอาข้อมูลมาเนี่ย เขาบอกว่า อัตราดอกเบี้ยที่สูงเป็นโอกาสการลงทุนสำหรับตราสารหนี้นะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นวิกฤตนะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าดอกเบี้ยมันยิ่งสูงอ่ะ มันไม่สามารถจะสูงได้อีกนาน มันถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะต้องพีค พอพีคเสร็จ มันก็จะต้องลงนะคะ มันเป็นวัฏจักรของ ดอกเบี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันพีคเมื่อไหร่แล้วมันลงอ่ะ สิ่งที่เราจะได้คือเราไม่ได้แค่ตัวคูปองอย่างเดียวนะอาจารย์ เราจะได้กำไรจากการที่มันตีราคาจากการที่มันลงมาเนี่ย พอยิวลงอ่ะ price มันจะขึ้นนะคะ มันเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงเป็นโอกาสการลงทุนสำหรับตราสารหนี้ แล้วเขาบอกว่าเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยจะไม่ได้ปรับสูงไปมากกว่าปัจจุบันแล้ว และอัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในทิศทางที่เหมาะสม ทำให้เชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยจะกลับไปสู่ในระดับปกตินะคะ อันนี้เป็นความเห็นของนักลงทุนสถาบัน ลองฟังดูนะคะ เราอย่าใช้ความกลัว ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของนักลงทุนที่เป็นนัก กลยุทธ์นะคะ ที่เขามองไปข้างหน้าให้เรานะคะ อันนี้ในโลกของความจริงก็ตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะคะ มันก็อยู่ในระดับ 5 แล้วก็เกินกว่า 5 สำหรับ 10 ปีที่มันเคยไปแตะนะคะ แล้วเขาบอกว่ามันสูงในรอบ 16 ปีนะคะ ดังนั้น สิ่งที่เขาจะได้ก็คือตัวคูปองในระดับ 5-6% เนาะ สำหรับการลงทุนในบอนด์ตราสารหนี้ชั้นดีเนี่ยได้ 5-6% แล้วก็กำไรในส่วนที่2ก็คือจากการ mark to market เป็นกำไรถ้ามี อัตราดอกเบี้ยมันอยู่ในทิศทางขาลงก็ การถือลงทุนในตราสารหนี้ก็จะทำให้เกิดกำไรขึ้นมาค่ะอาจารย์ อันนี้ก็เอามาพูดถึงโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กองทุนที่มีให้เลือกเนี่ยก็ เราก็เชียร์พิมโก้มาตลอดเนาะ เพราะว่าเป็นกองที่ใหญ่ระดับโลกนะคะแล้วก็
อืม
การถือตราสารของเขาเนี่ย เป็นตราสารเกรด AA นะคะ A 2 ตัว A มี AA ลบ แล้วก็ AA อันนี้เป็นเกรด เป็น เกรดเฉลี่ยของตราสาร ซึ่งเป็นตราสารหนี้ชั้นดีนะคะ แต่คนถามว่า แล้วถ้าอเมริกามันใช้เงินสงครามเยอะ แล้วมันเจ๊งขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เวลาไปลงตราสารหนี้อเมริกา
อืม
อาจารย์คิดว่าเกิดขึ้นได้ไหม ประเภทอย่างนั้น ประเทศอเมริกาล้ม คนก็กังวลเรื่องนี้อยู่
ก็เห็นเขาพูดกันมาตลอดเนี่ยครับ
ค่ะ
พูดกันมา 10 ปีก็พูดกันเรื่องนี้5 ปีที่แล้วก็พูด เมื่อปีที่แล้วก็พูดเมื่อวานนี้ก็พูดเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดวันนี้ก็ไม่แปลกอะไร
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ไหมคะมันก็เป็นความกลัวเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วทางการบริหารในเรื่องของงบประมาณของอเมริกาอย่างที่เราเห็นเนาะ
อืม ครับ
เขาใช้งบประมาณขาดดุลแต่อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่างบประมาณของเขาพุ่งพรวดเหมือนกันเพราะว่า ก็เป็นเรื่องของการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นี่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มเยอะเลยนะคะสำหรับ
อืม
การจ่ายดอกเบี้ยของพันธบัตรสหรัฐนะคะแล้วก็ไหนจะเอาเงินมา ดูแลในเรื่องของสวัสดิการทางเรื่องประกันสังคมต่างๆเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องมีงบเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการไปทำสงครามเนาะ เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยยังไงงบไม่ลงนะจ๊ะเนาะ ยังไงก็ไม่ลงนะคะมีแต่ขึ้นนะคะแต่การลง คือเขาบริหารจัดการในรูปแบบนี้อยู่แล้วนะคะสำหรับประเทศนี้ในเรื่องของ การขาดดุลงบประมาณของเขาอะนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดรัฐบาลใหม่ที่มาเนี่ย ก็ต้องคงต้องมีโจทย์ในเรื่องของการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คนก็จะมองไปถึงว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะล้มไหมนะคะตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ออกมาเนี่ย ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะคะสำหรับสหรัฐแล้วก็ ยิ่งถ้ากลัวในเรื่องของสงครามอะไรต่างๆเนี่ย คนก็จะยิ่งกลับมาหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรรัฐบาลค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ อยู่ที่เรื่องของความ การ วิจารณญาณของเราอะนะคะในเรื่องของการมองเรื่องความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนนะคะถ้าพันธบัตรรัฐบาลเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย แล้วเรามองไปแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเราก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะเพราะว่าสินทรัพย์ที่น่ากลัวกว่านั้นมีอีกเยอะเลยนะคะในโลกนี้ค่ะ ดังนั้นการลงทุนในตราสารหนี้ระดับที่เป็น investment grade นะคะเราก็เชื่อว่ามันยังไงมันก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงนี้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับแล้ว
ค่ะ
พี่นาในเรื่องของผลตอบแทนเป็นไงบ้างพี่รีครับ ของ
ถ้าผลตอบแทนถ้ายิวของกองทุนมันก็ประมาณ6อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าช่วงที่ดอกเบี้ยมันเป็นกลับทิศทางเนี่ย มีโอกาสได้2ดิจิตแต่ที่ทางผู้จัดการกองทุนเขาแนะนำให้ลงทุนก็คืออยู่กันให้ครบวงจรกันนิดนึงไม่ใช่อยู่กันป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแล้วก็พอตลาดผันผวนก็หนีออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนตรงนี้เนี่ยต้องให้เวลานะคะประมาณ 18-24 เดือนนะคะเพื่อให้มันพ้นวงจรของดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็ให้มันนิ่งสักพักหนึ่งแล้วกลับมาสู่วงจรดอกเบี้ยขาลง นะคะอยู่กันให้มันเป็นรอบๆนะคะอยู่กันจริงจังนิดนึงนะคะไม่ใช่อยู่แบบกล้าๆกลัวๆเข้าๆออกๆแล้วก็บอกว่าขาดทุนขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่
อืม
เป็นการมองไปจนถึงช็อตของการ ที่ดอกเบี้ย peak นะคะดอกเบี้ยนโยบายนะคะที่ดอกเบี้ย peak แล้วก็ ถึงในระดับที่เงินเฟ้อเริ่มบริหารจัดการได้ทีนี้มันก็อยู่สมมติฐานที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าสงครามมันจะลุกลามไหมอะค่ะที่อาจารย์บอกว่า สงครามมันไม่มีทางลุกลามหรอกเพราะว่าเขาอยู่กันแบบนี้มานานแล้วมันถ้าสงครามไม่ลุกลามเนี่ยไอ้ที่ คิดว่าเงินเฟ้อมันจะทะลุทะลวงไป อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องของน้ำมันมันแพงไประดับ100เหรียญต่อบาร์เรลหรือว่า120อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเกิดนะคะอันนี้มันอยู่ที่ สิ่งที่เรามองในเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะคะเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันจะไปอิงกับเงินเฟ้อเป็นหลักนะคะตอนนี้ถ้าเราเชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้มันอยู่ในระดับที่ควบคุมได้แล้วก็ไม่ได้ลุกลามไปตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่จะ ขยับขึ้นไปเนี่ยก็คงไม่ได้ขยับไปได้อีกหลายครั้งนะอย่างมากก็หนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อก็ กลับมาสู่ตัวเลขเงินเฟ้อเป้าหมายที่ระดับ เอาง่ายๆแค่ประมาณ 4% ก่อนนะคะ 4% 3% แล้วค่อยไปถึงจุดที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงก็คือ 2% นะคะอันนี้มันก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นการลงทุนก็ต้องเป็นลักษณะเดียวกันนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะมันจะ ช็อตเดียวแล้วจบเนี่ยมันไม่มีนะคะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะอาจารย์
ครับ แล้วก็ถ้า
ประมาณ
ลง
ถ้า2 digit ไหวไหมคะลงในตราสารหนี้รัฐบาลตอนนี้ได้ 5เราก็พอใจแล้วนะ
ครับ โอ้ โอ้ก็ ดีเยี่ยมเลยแหละนะครับถ้าเทียบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับมาจมอยู่กับตลาดหุ้นไทยนะ
ใช่ คือถ้าใครชัวร์ๆอยากชัวร์ๆก็ประมาณเนี้ยค่ะ
เออ ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็มีกองทุนประเภทที่แบบเป็น term fund เลยค่ะอาจารย์ แล้วก็ fix rate ไว้เลย
อืมอื ม
แล้วก็ลงระยะสั้นก็มี เดี๋ยวมันจะมีมาเป็นช่วงๆ เพราะว่าทุกวันนี้แค่เราระดมเงินมาตั้งกองทุนมา แล้วเอาไปลงในพันธบัตรสหรัฐเราก็ได้5แล้วไงอาจารย์ ได้ 5ได้6อยู่แล้วไง
อืม
นั้นตอนนี้บลจก็เลยออกกองประเภทนี้มา แต่ออกมาเป็นช่วงๆนะคะ เราก็จะเห็น Product อย่างนี้มากขึ้นนะคะ มันก็เลยเงินไหลออกประเทศไทยเหมือนกันสงสารประเทศไทยเหมือนกันเนาะคนไทยเองก็จะหนีไปสหรัฐไหมเพราะว่าไปลงพันธบัตรสหรัฐแล้วได้5ได้6เนี่ยค่ะ
ครับก็
ค่ะ
ธรรมดานะพี่รีนะ เงินก็ต้องไปหา
เงินมันก็ไหลไปไหลมา
แหล่งที่ว่าให้ผลตอบแทนดีกว่านะ
ใช่ค่ะเป็น investment grade แล้ว
เอาละ ถ้า สนใจจะไปลงกองที่พี่รีว่าเนี่ยนะครับ ต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่มีเบื้องต้นไหมหรือว่าอั้นไหมยังไงครับพี่รีฮะ
ค่ะถ้าเป็นกองตราสารหนี้โลกมันก็เหมือนกองทุนรวมทั่วไปค่ะอาจารย์เป็นกองเปิด
อืม
แล้วก็ซื้อขายได้ทุกวันนะคะขั้นต่ำมันก็แค่1,000-2,000
อืม
บาทแค่นั้นเอง
อันนี้คนจนมีสิทธิ์นะครับนะอันนี้คนจนมีสิทธิ์
มันไม่ได้เยอะอะไรค่ะ ใครก็ซื้อได้นะคะอันนี้ก็คือเพราะว่ามันเป็นกองทุนรวมสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะแล้วก็การลงทุนอย่างที่เรียนถึงแม้มันจะซื้อขายได้ทุกวัน
เออเออ อืม ครับ
แต่เราก็ควรจะให้เวลา ระยะหนึ่งเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเรา เพราะว่าการลงกองแบบนี้เขาไม่ได้ล็อกให้เราไง มันไม่ใช่เป็นกองปิดไง หรือว่าไม่ได้เรียกเป็น
ครับ
term fund นะคะ มันเป็นกองเปิด ทีนี้พอมันเป็นกองเปิดเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอคือมันจะถูกตีราคาทุกวันเลยค่ะอาจารย์ มันก็เหมือนเราต้องถูกตีราคาทั้งๆที่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะ แต่ด้วยเงื่อนไขของกองทุนเปิดเนี่ย มันจะมีการให้คนเข้าออกทุกวัน เพราะฉะนั้นกองเขาก็จะตีราคาทุกวัน วันนี้ขึ้น วันนี้ลง วันนี้ทรงตัวอะไรก็ว่าไป ทีนี้คนที่อยู่กับการตีราคาทุกวันเนี่ย จริงๆอ่ะตั้งใจอยู่ยาว แต่พอเห็นราคามันวูบวาบทุกวันเนี่ยใจไม่ดี
อืม
อารมณ์ คือบางคนอารมณ์เสีย ไหนบอกว่ามันเป็นขาขึ้น คือมันเป็นขาขึ้น แต่มันต้องเป็นการมองในทิศทางที่ให้เวลาระยะหนึ่ง แต่ไม่ใช่มานั่งจ้องทุกวัน
ครับ
เหมือนเราจะซื้อแบงก์กรุงเทพอะเราบอกว่าแบงก์กรุงเทพเป็นขาขึ้น
อืม
เราให้เป้าที่สมมตินะ 170 วันนี้ราคา 150 แล้วพรุ่งนี้ราคา 148 คุณก็ต้องทำใจได้นะ เพราะว่าเป้าหมายที่เราจะไปที่ 170 นะคะ นั้นการซื้อกองทุนก็เหมือนกัน คือถ้าเราไปจ้องทุกวันมันก็วูบว่าบให้เราเห็นทุกวันเหมือนกัน
อืม อ้าว
มันก็ไม่ได้ต่างกับการซื้อหุ้นเป็นรายตัว
ถ้าสนใจกองนี้ก็ไปคุยกับพี่รีพี่รีจะได้จูงแขนพาไปเอาขอเบอร์ขอไลน์พี่รีครับ
อันนี้ก็เลย ค่ะ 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 02-266-6697 ค่ะ แล้วก็ 02 อีกทีนะคะ 266-6697 นะคะ โทรมาขอรายละเอียดของกองตราสารหนี้โลกได้นะคะ บอกว่าอยากจะลงกองตราสารหนี้โลกนะคะ ในช่วงนี้แหละที่ หุ้นมันมีปัญหาทั้งโลกเลยวูบวูบวาบวาบกลัวสงครามกลัวนู่นกลัวนี่ อยากจะเอาเงินมาพักนะคะ ก็กองนี้ก็ LINE add ได้นะคะ @Wealth Republic ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ
แอดเวลช์รีพับลิกนะครับติดต่อพี่รีไปเลย
แล้วก็ ค่ะ @Wealth Republic แล้วก็เดี๋ยววันอังคารนี้เราจะมีสัมมนาเรื่องกอง private credit ที่กองบอกว่า
อืม
คนจนไม่มีสิทธิ์ที่อาจารย์บอก
เออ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 
นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีงานนี้แล้วก็เราก็กำลัง เสนอขายกองนี้ให้กับนักลงทุนอยู่นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับนักลงทุนรายใหญ่นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ ตัวดอกเบี้ยมันอยู่ในช่วงที่ทางขาขึ้นอย่างนี้ แล้วก็หุ้นผันผวน สินทรัพย์ทางเลือกอย่าง private credit ก็จะน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาก็จะล็อกยิวสูงๆไว้ให้เรา แล้วก็การวิเคราะห์เครดิตเนี่ยเขาจะวิเคราะห์อย่างเข้มข้น โดยผู้จัดการกองทุน ไม่ใช่ให้เรามานั่งวิเคราะห์เองนะอาจารย์
อืม
เหมือนเราไปซื้อสตาร์คสเติร์กเลยพวกนั้นนี่คือเราวิเคราะห์เองนะ
อืม
ใช่ไหมคะ วิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง แต่ถ้ามาซื้อกองทุนแบบนี้ Fund Manager เขาจะวิเคราะห์เครดิตให้เรา แล้วเขาจะกระจาย ไปในหลายกองให้เราก็ผลตอบแทนก็ประมาณ 8% นะคะ
อืม
ที่เขาคาดการณ์ที่เราจะได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากได้รายได้ทุกเดือน ช่วงนี้คนเกษียณออกมาเกษียณได้เดือนกว่าแล้วนะอาจารย์
ครับ
เดือน2เดือนกันแล้วนะคะ แล้วอยากได้รายได้เหมือนเดิมอ่ะ ก็เอามาลงทุนกองนี้ แล้วเขาจะมี auto redemption ให้เดือนละ 5% ต่อปีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสินทรัพย์ทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
แต่อันนี้สำหรับคนที่ว่าเป็นรายใหญ่นะ เป็นรายใหญ่
ค่ะ
ข้อกำหนดก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าพอร์ตการลงทุนก็ต้องเท่าไหร่สัก15
ก็จะต้องมีเงิน ค่ะแต่
ล้านขึ้นไปใช่ไหม
มีพอร์ต 15 มีรายได้
ครับ
6 ล้าน อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
รายได้ต่อปี 6 ล้าน มีทรัพย์สิน 60 ล้าน
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของนักลงทุน รายใหญ่นะคะ
อืม
ที่ ถึงจะลงทุนในกองนี้ได้นะคะ แต่จริงๆเม็ดเงินไม่ต้องเยอะค่ะ คือเงินที่เขาให้ลงทุนขั้นต่ำอ่ะ จริงๆมัน 500,000 บาทเอง
อืม
นะคะ แต่เพียงแต่ว่าคนที่จะมาลงประเภทเนี้ยทาง ของเรื่องของการจัดประเภทของนักลงทุนเนี่ย พอเป็นตกไปอยู่ในนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยมันจะต้องเรียกว่าหลักเกณฑ์เขาจะเข้มขึ้นมานิดนึง
อืม ครับ
นะคะก็
ครับ
จะได้สบายใจเนาะ ไม่ใช่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต
อืม ครับ
แล้วเอามาลงแล้วเพราะว่ากองเองนี่สภาพคล่องไม่ได้เยอะมากเหมือนกองทั่วไปนะอาจารย์ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าซื้อก็ไม่ได้ซื้อได้ตลอด ขายก็ไม่ได้ขายได้ตลอดนะ เขาก็จะมีช่วงของการที่เราขายได้ด้วยนะคะ ค่ะ ไม่ได้ขายได้ทุกวันเหมือนกองทั่วไป เพราะฉะนั้นคนที่ลงแบบนี้นี่ต้องเป็นเงิน เย็นๆยาวๆนิดนึงนะ ขายได้เป็นซื้อได้เป็นรายเดือน ขายได้เป็นรายไตรมาส อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเงินที่เราจัดไว้แล้วนะคะ สำหรับการลงทุนประเภทนี้ค่ะ
ครับแล้วก็
ค่ะ
สำหรับท่านที่ ต้องการผลตอบแทน เฉลี่ยเป็นรายเดือนเนาะคือให้เป็นรายเดือนด้วย
ค่ะ 5% ค่ะ 5% ต่อ
5%
ปีค่ะ
ก็ติดต่อพี่รีไปตามเบอร์ที่ว่านะครับ
ทางออโต้ ค่ะ
add ไลน์ไปสะดวกสุดเนาะ @wealthrepublic
ค่ะ at Wealth Republic ค่ะ
นะครับอ่ะพี่รีมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับ คนที่ชอบเสี่ยงมากๆเนี่ยขอแถมให้อีกกองหนึ่งเป็นกองสินทรัพย์ดิจิทัลและก็พวกบล็อกเชน เพราะว่า
อืม
เดือนเมษาเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Bitcoin Halving นะคะ ก็คือ
อืม
มันถูกเขียนไว้แล้วโดยคนที่คิดค้น Bitcoin นะคะ ว่าการขุด Bitcoin มันจะลดลงครึ่งหนึ่ง ก็คือเป็นการลด supply ซึ่งทุก 4ปีเนี่ยมันจะขึ้น
อืม
ตอนนี้มันก็ขึ้นมาให้เราเห็น นิดนึงแล้วนะคะ จาก 20,000 กว่าเนี่ยขึ้นมา 30,000 กว่า ฉะนั้นใครที่เชื่อในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็บล็อกเชนเนี่ย ตอนนี้ก็ เป็นโอกาสในการสะสมการลงทุนประเภทสินทรัพย์ประเภทนี้ แล้วก็ข่าวดีอีกอันหนึ่งที่จะทำให้หุ้นในกลุ่มนี้ได้ประโยชน์นอกจากเรื่องของดิจิทัล สินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็บล็อกเชนแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการอนุมัติของกลต.สหรัฐในเรื่องของการ ตั้งกอง ETF ที่ลงใน Bitcoin นะคะ ซึ่ง ก็มี การส่งเข้าไปขออนุมัติอยู่ แล้วคาดว่าการอนุมัติก็จะน่าจะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นว่าราคามันต่ำสุดๆแล้วนะคะ แล้วอยากจะมีสินทรัพย์พวกนี้ไว้ เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ก็อันนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มน่าสนใจนะคะ แล้วก็มันมีเรื่อง เหตุการณ์เรื่อง Bitcoin Halving ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะลงใครรับความเสี่ยงพวกนี้ก็ เป็นชาวสวนด้วยนะ ต้องมีหลายปัจจัยเลยนะจ๊ะ
<laughs>
ต้องมีคุณสมบัติครบนะคะ ก็น่าลงทุนแล้วนะคะสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมพี่รีครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลความคิดเห็นครับพี่รีครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี